ลงป่ากันครับ โอ้ย กบครับกบ
ตัวใหญ่แต่กบ
กบครับกบ สวัสดีครับผมบ่าวปอน Channel วันนี้กับกลับบ้านนะครับ มาหน้าครับที่สกลนคร มาเบิ่งนาครับก็พา พี่น้องมาเบิ่งนาเด้อครับ มาครับผมจะถ่าย วิวให้เบิ่งครับ ปีนี้เขางามครับ ปีนี้ เป็นหมากดีขนาดเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นเขาใหญ่วะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับ มันยังบ่เป็นหมากนะครับ แม่นบ่ครับผมเว้าถูกบ่ ตัวนี้ก็สิบ่แม่นเขาดอกบ่ครับเนี่ย มันเป็นหมากแล้วไหมครับ นี่ครับหน้าผม กว้างเลยเหรอครับบรรยากาศ แต่ว่า มองสุดผมหลุดนี่ สุดกรีดยางมาหน้านะครับ นะครับชมบรรยากาศ โอ้เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงป่านะครับ โอ้ผมอยากใส่เบ็ดเด้ครับบรรยากาศนี่สิ แต่ผมมาแค่มือเดียวนึง ก็ได้กลับไปกรีดยางแล้วครับ พุ่นนะ เป็นได้ใส่เบ็ดขนาดเลยครับพุ่นนะ มองพุ่นก็เป็นคลองนะพุ่น เป็นคลองยาวเลยครับ ปลาก็สิออกมา โอ้ผมคิดฮอดตะกี้เด้ครับ แต่ม่วนนะครับใส่เบ็ดนี่ ไปครับเบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆครับของนาบ่าวปอน Channel ถ่ายคลิป ผักกระแยง
อืม อืมเขาเป็นอย่างนี้ ผมก็คือถอดแบบนี้
ผักกระแยงครับ เก็บก่อนกลับบ้าน ครับบรรยากาศ
นี่คุณเนี่ยยืดเหรอวะข้าง นี่สิไปหยัง
ยังมาซื่อๆ อันนี้มันเขาใหญ่เว้ยมันคือบ่เป็นหมาก
นี่ละเขาไง เขาบอกว่าท่านได้สอด
อันนั้นมัน
สอดวันที่ยี่สิบเนี่ยออกออกหมดเหรอ
อันนั้นเป็นคือยังปิดล่านี่ มองกลางอะนะ มันบอกมันเป็นอันนั้นนะ
มันเคยเป็น แต่ว่าบ่ได้ฉีด แต่ว่าแบบฉีดเนี่ยแล้วมันก็ฝนจะตกว่าเท่าสักเทียนี่นะ ฉีดกับว่าท่าน
โอ้มือนี่คือมืดเถอะ คนนะครับมืด ฝนสิตกเด้นี่ ฟ้ามืดนี่ ครับ เถียงนาครับ เถียงนาน้อย
พอมันตัดหญ้า พอผมมันตัดเมื่อคนเลย มาถามนี่ ป่ามันก็สิออกเนาะแต่มันก็ตัดหมดพอมันสิประตู
เป็นยังป่ามันสิเบือน
บืนเลยเนาะมันหก แต่ว่าตัดแก้วดับหับว่าซั่น
เฮียงครับมันหกมันมันบ่เบือน
เขาจะหาเนี่ยมาตัดไอ้นี่
นะครับต้นกล้วย สระปลาครับที่อ้อมไว้ ปลาสิออก โอ้บัวนะครับไปต่ำนะครับบัว คือสิคักนะครับผม หน้าเบาปวด ฝนก็สิตกก็ฟ้ามืด ตูนก็มาเก็บผักกระแยงครับ ต่อไปก็สิเกี่ยวเขานะครับเดือนหน้า คิดฮอดหน้าบ่ครับทุกคน เถียงนาอันนี้เถียงนาล่างนะครับเถียงนาข้างทึ่งก็มี สระปลาครับ ปลากล้วย ปลูกตัวทีบตัวแดนไปแล้วครับ เขาก็ย่างงามครับอันนี้เขาใหญ่ครับไม่เรียกว่าเป็นหมาก ทึ่งเป็นหมากแล้วครับ ไปครับชมบรรยากาศตัว ครับผักกระแยงที่เก็บมา ผมไม่ได้เก็บดอกมันตู้เก็บ ธรรมศาสตร์บ้านเรา ว่ายามใดล่ะครับสิมาอยู่บ้าน มักหลายครับ บ้านเรานี่ ชีวิตบ้านๆแต่ร่ำรวยพุ่นเด้ ไปครับชมบรรยากาศตัว มึงเอาไปยังบัดนี้ เอาไปปลูก
บ่แล้วไม่กินแมงมีอยู่บ่ ฮะ ไปหาแมงมา
มีบ่เลย
ฮะ
สิบ่มีดอกหรือสิมีแต่อยู่ สระล่างพี่แหละ ตะไคร้ครับตะไคร้ กลับไปเลยครับ หาแต่แนวให้นะครับ มาบ้าน บัวก็มี ฝนสิตกได้นี่
เบิกแล้วเราบ่
เลี้ยวเลี้ยว
เขาขีดกินที่บ่เนาะ
ผัวเราจีบเป็นอยู่
ยามมึง
ผัวเราไหม บ่ได้จีบเป็นสิบปีแล้ว แต่ฝนมีดก็ยังลืมแล้ว
ค่อยเฮ็ดเอาตัวของเจ้าของ
สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดต้น
สองร้อย
อืม
ต้องไปใส่อยู่ตัว
สิได้เท่าละสองพันอยู่
ต้องไปใส่อยู่ตัว
โอ้ฝนตกแล้วบัดนี้ ลิ้นแล้ว ครับผักเขา กระเงี้ยงบัวยังบ่มา เดี๋ยวก็มาแล้ว ฝนลิ้นครับฝนลิ้น เดี๋ยวฝ้าวกลับแล้วมันติดตกค่ำก่อน ผักเข้าครับ ฝนลิ้นมาแล้วครับ
วันหกตัวถึง
กระเงี้ยงครับ
เออนี่ใกล้ๆนี่แหละ
หลานหมูกว่า
กะเทียง นี่ดิ
โอ้ โหตัวคนเนี่ย
มันบ่ยากมันข้ามบ่งามปานนี้หว่ามันยังปนกับหญ้า
อืม
อย่างนั้นใส่กบนี่
อืม
อ๋อมาขายอ่ะขายลงขายให้นักวันเนี่ย
น้ำลดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม
สังเกตว่าหลายปีแล้ว
อืม
มอไซค์เลขสิบสามเป็นเลขอาถรรพ์ เขาบ่ให้มี มันเป็นเลขผี
ผมก็เห็น
นะครับบรรยากาศ
เดือนนายแล้ว
บ้านผม เถียงหน้าครับนี่ สระน้ำครับสระน้ำ อืมมากินเขาเข้าไปนี่ เป็นน่ากินไร หามึงเอากินไหม อืม เอาครับกินเขาหน้า ปิ้งไก่หมูย่อ
หมูยอบ่
ปาน ปานอันกูจังลืมเนี่ยเพิ่นปานปานกูจะไปจับต้นเขาเพิ่นปาน
ฟังวิทยุกินเขาอยู่หน้าครับ
โอ้ย ปานปานนะพี่
มาครับผมเปลี่ยนสุดผมมาหน้าใหม่ครับ ลงป่ากันครับ โอ้ย กบครับกบ
ปานก็ตัวใหญ่แต่ตัว
กบครับกบ
พอไป
ผมไม่เชื่อนั่นหรอก
นี่ปลาครับปลาโอ้โดดออกแล้วครับ
ขึ้น
ห้ามึงไอ้โดนตายมึง
ขาเด้อ
กบปลาโดดครับปลาโดด
ไอ้บ่มึงไปโดนออกบ่ครับที่นั่นบ่ตายบ่โอปลาบ่
ปลาครับปลาโดด
เนี่ยถึงว่า ขาด้วยผม
ปลาไม่ได้หักขาดิ ปลาครับปลา นี่กบครับกบ อยู่หน้าครับอยู่หน้าคือเก่า ผมเปลี่ยนสุดผมมาไหม
อะไรสิ
อันนี้ บักหอย
มันไปค่ายเอาปล่อยแล้วมีตู้มันใช้ละปล่อย
หอยก็มีปูครับนี่มัดไปแล้วครับ จะกลับนึงเลย
ไปปล่อย
นี่ก็ปลาครับนี่ปลา ขิงครับปลาขิง
นี่ขาดไม่เดียวเลย
เถียงหน้าครับ กัด เบื้องเขาครับ เขียวงามนะครับเขา ก่อยครับก่อย
ก็หอดเฮียนถือว่ามันไทยของเพิ่นเบิ่ง
ขึ้นรถครับ กลับยังเลยครับ
เอาไปขึ้นรถไปซื้อมาก่อน เอาโป๊ะได้แล้วมันอันนี้ง่ายใช่รถเขา
หึ
ตัดเขาก็กล้วย
กล้วยพระสันครับ
อืมเป็น
กล้วยครับกล้วย กลับยังเลยแล้วครับ ครับบรรยากาศ บ้านหน้าเฮา คิดฮอดกันมาบัดนี้ก็สิเกี่ยวข้าวครับบ้านนี้
แต่ต้นอย่างขายอย่าง
ฝากติดตามนำเด้อครับ ค่อยฮอดพันคน เงินนำเขา เบิ่งบักฮุ่งครับผม ฮุ่งบ่าวปอน
เอาเก็บอย่างใจคนมาขายมัน
เป็นหน้าผมหน้าบัดนี้ เขา เถียงหน้าครับเถียงหน้า เขาก็งามครับที่ได้เกี่ยวแล้ว ปุ่นครับยาวลงไปวะ แต่งของจะกลับยังเลยครับ มาหน้า หลังเตรียมปลา เตรียมปลาอีปู
ใช่ผู้ใดล่ะบุญ
ง่ายก็หาปลานะ ลง YouTube เป็นหน้าครับ มาแต่หน้า เฮียนบ่อยู่ เถียง